ชีวิตปัจจุบันบีปิยะวรรณหลังเลิกพระเอก จำได้ไหมคู่รักดาราดังในอดีตเคน ธีรเดชบีปิยะวรรณแม้จะไม่มีภาพคู่ให้ได้เห็นแต่หากอยู่ในยุคก่อนเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ใครๆก็อิจฉากันเลยทีเดียวขณะที่บีปิยะวรรณอดีตนักแสดงและภรรยาของพาทีสารสินอดีต CEO นกแอร์โดยคุณบีได้แต่งงานในวันที่ 10 เมษายนกับนายพาทีสารสินหรือดุงประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์จูงมือเจ้าสาวบีปิยะวรรณอดีตดารานักแสดงพิธีกรและดีเจฉลองวิวาห์สุดชื่นมื่นหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีสำหรับครอบครัวของดาราสาวบีปิยะวรรณที่ตอนนี้มีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึง2คนแล้วเรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างมากันโดยตลอดโดยหลังจากที่ทางด้านพาทีสารสินต้องตกอยู่ในวิกฤตหลังจากที่สายการบินที่เจ้าตัวบริหารอยู่นั้นได้มีนักบินประท้วงทำให้เที่ยวบินยกเลิกคนตกค้างที่สนามบินเป็นพันๆจนตกเป็นข่าวดังโดยล่าสุดในวันวาเลนไทน์คนเป็นภรรยาอย่างบีก็ออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจสามีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าแม้จะไม่ได้วาเลนไทน์ดินเนอร์ด้วยกันก็ไม่เป็นไรขอให้รู้ว่าจะอยู่ข้างๆกันในยามทุกข์ก็พอ Love you husband พาทีสารสินทีมพาทีสู้ๆขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสารสินจับมือผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ด้วยกันนะคะ โดยปัจจุบันนั้นคุณบีเป็นผู้อำนวยการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด